เด็กหญิงนี้น่าสงสารมาก ในคืนนั้น พ่อแม่ฉวยโอกาสที่เธอกำลังนอนหลับ ใส่เธอเข้าในเตาอบ อยากจะฆ่าลูกสาวของพวกเขา โชคดีว่าเอมิลีนักสังคมสงเคราะห์ครอบครัวและตำรวจมาทัน จึงขัดเหตุการณ์นั้นได้ แล้วสุดท้ายทำไมพวกเขาต้องทำสิ่งที่โหดร้ายนั้นกับลูกสาวคนเดียวของเขา วันนั้นเมื่อเอมิลีมาที่บ้านของพวกเขา เธอพบปรากฏการณ์แปลกๆ ข้างล่างห้องใต้ดินของบ้านมีหนึ่งหลุมศพที่ขุดไว้พ่อแม่ยังใช้สองอันแม่กุญแจใหญ่ข้างนอกห้องด้วย ดูเหมือนกำลังป้องกันตัวอะไรสักอย่าง สุดท้ายที่นี่เกิดอะไรขึ้น ย้อนเวลากลับหลายวันก่อน เอมิลีเป็นนักสังคมสงเคราะห์ครอบครัว ทุกวันต้องทำงานกับหลากหลายครอบครัวที่แตกต่างกัน จัดการเรื่องที่สั่งสอนลูกของพวกเขา เธอกำลังจัดการกับ 38 คดีจึงทำให้เธอเหนื่อยพอแล้ว หัวหน้าให้เธอเพิ่มคดีที่ 39 เช่นนั้นทำให้เอมิลีไม่อยากทำเท่าไหร่แต่เพราะความรับผิดชอบจึงเธอต้องรับคดีนี้ เมื่อเปิดออกมาก็เห็นรูปของเด็กหญิงที่น่ารักลิลิตทำให้เธอรู้สึกสนใจมาก เธอมาบ้านลิลิตเพื่อเยี่ยมเด็กหญิง ทั้งสองพ่อแม่ของลิลิตมีนิพจน์ที่ผิดปกติ อาการเหมือนมีทั้งความกลัวทั้งความขุ่นเคือง คุยกันก็ไม่มีความสุขหรือยิ้มอะไร แล้ววันต่อมา ทั้งครอบครัวใส่ชุดเรียบร้อย เพื่อมาที่บริษัทดูเหมือนกำลังนั่งตัดสินสองคนพ่อแม่ของลิลิตบอกว่าไม่เคยทำร้ายลูกสาวตัวเอง ครอบครัวยังมีความสุขมาก ประสบการณ์ในการทำงานและปรีชาของเอมิลีบอกกับเธอ ครอบครัวนี้มีปัญหาแน่ๆ เช่นนั้นเธอมาคุยกับลิลิต แต่ลิลิตแสดงอาการกลัว ไม่อยากพูดอะไรสักอย่าง เอมิลีไม่สบายใจจึงให้เด็กหญิงเบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง เธอเพิ่งมาถึงบ้านก็ได้รับโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือของลิลิต ต่อมาเรื่องก็เกิดขึ้นเหมือนฉากแรกพ่อแม่ใส่ลูกสาวเข้าในเตาอบ หลังจากนั้นคุณแม่มาร์กาเร็ตก็เข้าโรงพยาบาล คุณพ่อเอ็ดเวิร์ดติดคุก เอมิลี่ก็ต้องจัดการให้ลิลิตอยู่ที่บ้านพักเพียงชั่วคราว รอมีคนมารับเลี้ยงต่อ แต่ลิลิตไม่อยากอยู่ที่นี่ เพราะเด็กหญิงขอและอธิบายหลายครั้ง เอมิลี่เปิดใจเมตตา รับเด็กหญิงน่ารักนั้นมาเลี้ยง ทุกอย่างเริ่มต้นได้ด้วยดีลิลิตเชื่อฟังและดีมาก สองคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่อีกไม่นานก็เกิดเรื่องที่แปลกประหลาด เอมิลีมาที่บ้านลิลิตเพื่อเอาของให้เด็กหญิง อยู่ที่บ้านเธอพบห้องใต้ดินมีหลุมศพที่ขุดไว้ก่อน และที่ห้องของพ่อแม่ลิลิตก็พบว่า บนประตูมีล็อกประตูเยอะมาก บนพื้นก็มีรอยลาดของตู้ เหมือนกำลังป้องกันสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่าง
ขอแนะนำเว็บเกมเล่นแล้วโคตรสนุกโจ๊กเกอร์ 999 มีเกมมากมายให้เล่น ครบในเว็บเดียว ไม่มีขั้นต่ำในการฝาก สมาชิกใหม่รับโบนัสทันที 100%ฝาก ถอน โอนไว 24 ชั่วโมง แอดไลน์ไปที่ @joker999 มีแอดด้านหน้านะครับ
อีกไม่นานในเขตก็เกิดเรื่องฆาตกรรมที่ทำให้คนอื่นเหลือเชื่อ ฆาตกรเป็นเด็กชายแค่10 ขวบและเด็กชายนี้ก็เป็นเพื่อนเรียนร่วมห้องกับลิลิต เอมิลีไม่เชื่อว่าเด็กชายยังเด็กแบบนี้ สามารถทำเรื่องโหดร้ายถึงขนาดได้ยังไง ไมค์เพื่อนที่เป็นตำรวจของเอมิลีบอกกับเธอว่า คือที่เด็กชายดีเอโก้สังหารพ่อแม่ตัวเอง ได้รับสายโทรศัพท์ซึ่งสายนั้นมาจากที่บ้านเธอ คืนนั้นเอมิลีไม่เคยโทร เพราะฉะนั้นพวกเขากลับถามลิลิตที่บ้าน ลิลิตก็ปฏิเสธ แต่ไมค์บอกกับเอมิลี่ว่าเด็กหญิงลิลิตกำลังโกหก วันต่อมาเอมิลี่มาหาดิเอโกเพื่อค้นหาความจริง ดิเอโกบอกว่าตัวเองได้รับสายโทรศัพท์ เป็นเสียงของผู้ชาย หลังจากนั้นก็หมดสติ ฟังเสร็จเรื่องนี้ เอมิลี่เริ่มรู้สึกกังวล เธอให้ดักลาสเป็นนักจิตวิทยาคุยกับลิลิตทำแบบสอบถามจิตวิทยา ในเวลาคุยกัน ลิลิตเริ่มมีอาการแปลกๆ ดูน่ากลัวกว่าเมื่อก่อน เธอยังบอกถึงเรื่องที่ดักลาสกลัวที่สุดคือแทน นี่ไม่ใช่เรื่องที่เด็ก10 ขวบสามารถทำได้ คุยกันเสร็จ ดักลาสกำลังกังวลบอกกับเอมิลีก่อนที่เริ่มคุยกับลิลิต เขารู้สึกได้ว่าเด็กหญิงคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา พรุ่งนี้เขามาหานักจิตวิทยามืออาชีพมาคุยกับลิลิต พูดเสร็จก็เดินไป สุดท้ายคืนนั้น ดักลาสก็เกิดเรื่อง เขาได้รับโทรศัพท์ปริศนาโทรมาหา ในโทรศัพท์ไม่มีคนพูด แค่มีเสียงเบาๆ แต่สายเขาก็ได้ยินเสียงของแทน แล้วดึงหนึ่งตัวแทนออกมาที่หู อีกไม่นานหลังของเขาก็เต็มไปด้วยแทน ตา จมูก ปากของเขาแทนบินออกมาเต็มทั้งห้อง เขาตื่นตกใจมาก แล้วทำให้เขาสติแตก สุดท้ายดักลาสก็ตายเพราะฝีมือของตัวเอง ได้รับข่าวนั้น เอมิลี่ก็เริ่มสงสัยลิลิตเพิ่ม เธอมาคุยกับพ่อของเด็กหญิง เอ็ดเวิร์ดบอกว่าพวกเขาเคยเป็นครอบครัว มีหลายคนพี่น้อง แต่ตั้งแต่ลิลิตเกิดออกมา คนในครอบครัวตายไปเรื่อยๆ ลิลิตเป็นปีศาจตั้งแต่เด็ก ต้องฆ่าให้ตาย ฟังถึงนี้เอมิลี่ก็เริ่มเกิดความระแวงต่อลิลิต เธอเริ่มไม่สนใจลิลิตอีกแต่ลิลิตเอาใจเธอทุกวัน ไม่มีประโยชน์ก็เลยเริ่มข่มขู่ เด็กหญิงค่อยๆเผยตัวปีศาจออกมา วันนั้นเอมิลี่เข้าลิฟต์ ลิลิตสร้างภาพหลอน เกือบถูกขู่ตายในลิฟต์แล้ว กลับบ้านเธอเรียนวิธีของพ่อแม่ลิลิต ใส่เพิ่มลายล็อกประตู คืนนั้นลิลิตเข้ามาได้จึงเคาะประตูเหมือนเป็นบ้า แต่หลังสักพักเสียงเคาะประตูก็หยุดลง ที่ตู้เสื้อผ้ามีเสียง เธอพยายามเปิดตู้เสื้อผ้าออกมา ลิลิตสร้างภาพหลอนขู่เอมิลี่อีก เธอรีบวิ่งหนี เธอวิ่งมาที่รถเมล์เพื่อขอความช่วยเหลือ คนขับรถบอกว่าข้างนอกไม่มีอะไรทั้งนั้น ความจริงแค่เป็นภาพหลอน รู้สึกไม่สามารถควบคุมทุกอย่าง เอมิลี่มาหาพ่อของเด็กหญิงเพื่อขอความช่วยเหลือ เอ็ดเวิร์ดบอกว่าเด็กหญิงจะสร้างภาพหลอนเพื่อให้เธอหาทางตายเอง มากกว่านั้นคือมันนอนน้อยมาก แค่ครั้งเดียวที่มันนอนหลับแล้ว พวกเขาฉวยโอกาสใส่มันเข้าในเตาอบ สุดท้ายก็ถูกเอมิลี่มาช่วยออกมา ตอนนี้ทำได้แค่ต้องรอมันนอนอีกครั้งจึงสามารถจำกัดมันได้ เอมิลี่ขอความช่วยเหลือจากไม้ ไม้กลับยังไม่ถึงบ้าน ก็ถูกภาพหลอนควบคุมทำให้เขาตาย พลังของปีศาจนี้น่ากลัว แต่เป้าหมายของมันมีแค่หนึ่งอย่าง คือเอมิลี่ต้องรักและเอาใจใส่มัน เพราะปีศาจเพิ่งอยู่กับความอบอุ่นและซื่อสัตย์ของมนุษย์ เอมิลี่ต้องอดทน คืนนั้นเธอใส่ยานอนอมประสาทเข้าในเครื่องดื่มของมัน ยืนยันว่ามันนอนหลับแล้ว เธอเผาบ้านของตัวเอง อยู่ต่อหน้าไฟกำลังไหม้อย่างแรง สุดท้ายเอมิลี่ก็พ้นได้จากการควบคุมของปีศาจ แต่เราเพิ่มอีกไม่นาน เพิ่งหันตัวมาก็เห็นลิลิตไม่มีบาดแผลอะไรสักนิด เดินมาตรงหน้าเธอ และยังจับมือเธออีก ตำรวจบอกให้พวกเขาขับตามเพื่อหาที่พักใหม่ให้ เอมิลี่ขับรถ เธอเลี้ยวไปทางอื่น ขับรถกับความเร็วสูงมาก ปีศาจเริ่มสร้างภาพหลอน เอาทั้งหมดความกลัวในใจออกมา เอมิลีหลับตา สุดท้ายก็เอาชนะความกลัวในใจ ตอนนี้ปีศาจกำลังกลัว เพราะเอมิลี่เอาชนะได้ความกลัวของตัวเอง ก็ไม่อยู่ในการควบคุมของมันอีก เธอตัดสินใจขับรถลงเข้าในแม่น้ำเลย เอมิลี่เหยียบเร่งและขับรถลงในน้ำ สุดท้ายปีศาจนั้นก็เผยตัวจริงออกมา หลังสักพัก เอมิลี่ก็พ้นได้จากมือของปีศาจแล้วว่ายเข้าฝั่ง ปีศาจนั้นก็ถูกค้างไว้ในน้ำ เรื่องจบ ครึ่งตอนหน้าของหนังเคส 39 เล่าถึงเรื่อง คู่สามีภรรยาที่โหดร้ายและเด็กหญิงน่าสงสาร แต่คาดไม่ถึงว่าครึ่งเรื่องสุดท้ายก็พลิกเรื่องเลยทำให้ผู้ชมปรับตัวไม่ทัน แม้ว่าตอนจบก็เป็นแบบเดิมๆ แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าดูและตื่นเต้น